ในเรื่องราวอันอุดมสมบูรณ์ไปด้วยนิทานพื้นบ้านของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตำนานที่จะเข้ามาเกี่ยวกับเหนือธรรมชาตินั้นคือ peenanggalan มีความโดดเด่นในฐานะสิ่งมีชีวิตที่น่าขนลุกและลึกลับเป็นพิเศษ peenanggalan มีต้นกำเนิดมาจากประเพณีพื้นบ้านของประเทศมาเลเซีย อินโดนีเซีย และฟิลิปปินส์ เป็นสัตว์หากินในเวลากลางคืน และชอบสร้างความหวาดกลัวให้ชุมชนที่ต้องสงสัย peenanggalan มักถูกมองว่าเป็นผู้หญิง ในแต่ละวันมีชีวิตที่ไม่โดดเด่นมากนัก แต่อย่างไรก็ตามเมื่อตกกลางคืน การเปลี่ยนแปลงอันน่าประหลาดก็เกิดขึ้น ตามตำนานพื้นบ้าน peenanggalan จะแยกส่วนหัวและอวัยวะออกจากลำตัว มีกางปีกเพื่อให้มันบินได้อย่างอิสระเพื่อค้นหาเหยื่อ ความสามารถเหนือธรรมชาตินี้ว่ากันว่าช่วยให้สิ่งมีชีวิตเข้าถึงหมู่บ้านห่างไกลและบ้านที่ห่างไกลได้ การปรากฏตัวของ peenanggalan นั้นในรูปแบบการออกหากินกลางคืนเป็นเรื่องของฝันร้าย คำอธิบายจะแตกต่างกันไป แต่องค์ประกอบทั่วไปได้แก่ ส่วนหัวที่แยกออกมาและมีอวัยวะตามหลังและปีกคู่หนึ่ง สิ่งมีชีวิตนี้มักถูกมองว่าเป็นลางสังหรณ์แห่งความหายนะ ด้วยหน้าตาที่สะพรึงกลัวของมัน ทำให้จิตใจของผู้เคราะห์ร้ายพอที่จะพบเห็นแล้วรู้สึกหวาดกลัว นิทานเรื่องเล่า peenanggalan กินเลือดของทารกแรกเกิดและสตรีมีครรภ์ ทำให้เกิดความน่าสยดสยองเป็นอย่างมาก ชุมชนท้องถิ่นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แบ่งเรื่องราวอันน่าขนลุกเกี่ยวกับการเผชิญหน้า peenanggalan โดยได้รับการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น บินออกหากินกลางคืน การพบเห็นนั้นเป็นสิ่งที่ชั่วร้าย ความกลัวที่ปลูกฝังให้กับผู้ที่ข้ามเส้นทางของมัน ตำนานบางเรื่องเล่าถึงบุคคลที่กล้าหาญที่พยายามขัดขวาง peenanggalan โดยการวางต้นไม้ที่มีหนามหรือของมีคมไว้รอบบ้าน เพื่อป้องกันไม่ให้สัตว์เข้ามา peenanggalan เป็นมากกว่าปีศาจร้ายในตำนานพื้นบ้านของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มันมีความสำคัญทางวัฒนธรรมที่สะท้อนถึงความกลัวและความวิตกกังวลของสังคม การหลบหนีออกหากินในเวลากลางคืน และธรรมชาติที่กระหายเลือดทำหน้าที่เป็นองค์ประกอบการเตือนใจในอันตรายในยามค่ำคืน และความอ่อนแอของสตรีมีครรภ์และทารก ตำนาน peenanggalan ยังคงดึงดูดผู้ชมในยุคปัจจุบันได้โดยช่องทางหลากหลาย ทั้งวรรณกรรม ภาพยนตร์ และศิลปะ โดยมีการพัฒนาให้เหมาะกับความชอบในการเล่าเรื่องของแต่ละรุ่น แต่แก่นแท้ของ peenanggalan ในฐานะสิ่งมีชีวิตกลางคืนที่น่าสะพรึงกลัว ยังคงเป็นประเด็นที่สอดคล้องกัน ซึ่งมีพฤติกรรมออกหากินเวลากลางคืนที่น่าขนลุก และรูปร่างลักษณะที่แปลกประหลาด เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความสมบูรณ์และหลากหลายของนิทานพื้นบ้านในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในขณะที่เราเปิดเผยเรื่องราวเกี่ยวข้องกับการปรากฏตัวสิ่งเหล่านี้ เราก็ได้รับข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับความกลัวและความแตกต่างทางวัฒนธรรมที่หล่อหลอมเรื่องราวชุมชนต่างๆ ทั่วทั้งมาเลเซีย อินโดนีเซีย และฟิลิปปินส์ peenanggalan ที่มีปีกและความกระหายเลือด ยังคงเป็นตัวละครที่น่าหลงใหลและน่าขนลุกตามจินตนาการของผู้คนสู่นิ